ในวันนี้ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก เราจะเห็นได้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงดำเนิน ไปกับศิษย์ของพระองค์โดยทางเรือ เมื่อทรงดำเนินไปได้ระยะหนึ่งเรือ ได้เกิดพายุซัดเข้าทำให้ศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเกิดความกระวนกระวายใจ และมากไปกว่านั้นอีกเขาได้ปลุกองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงห้ามพายุ และพายุนั้นก็สงบลง และพระเยซูคริสต์เจ้าบอกกับศิษย์ของตัวเองว่าท่าน ไม่มีความเชื่อหรือ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เห็นไหมล่ะครับว่าบางครั้งอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาถาโถมเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา เราหาทางออกไม่ได้ เราอาจจะเกิดความกังวลกระวายใจ บางครั้งเกิดความ ละทิ้งพระหรือว่าไม่คิดถึงพระก่อน ไม่ขอความช่วยเหลือจากพระก่อน ดังนั้นในพระวรสารในวันนี้เชิญชวนให้เรานั้น จงดำรงอยู่ในความเชื่อและความรักของพระตลอดไป และพระเป็นเจ้าก็จะอวยพรเราช่วยเหลือเราเมื่อเราตก ที่ทุกข์ยากลำบากทางด้านจิตใจ ขอให้พระวรสารในวันนี้ช่วยให้เรานั้นมีจิตใจที่สงบและดำรงอยู่ในความรักของพระตลอดไปครับ